ยกแล้วสวยไงแต่คือเราเนี่ยเปียกแล้วตลกนะคะ ทุกคนตลกมากเลยตอนนี้เนี่ย
ก็ตัวแรกเลยนะคะเฟิร์นก็จะใช้ของ U Star นะคะตัวนี้เป็น Magic BB Cream มี SPF 50 PA บวกบวกด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยเฟิร์นลองทาบนฝ่ามือแล้วก็ลองไปถูๆที่น้ำเนี่ยเขามีความกันน้ำอยู่นะเดี๋ยวเก็บผมก่อนเลย
What it is when God Himself puts His arms around you and says, "Welcome home."
ก็จะทา นะคะ วันนี้เราจะเน้นงานผิวเนาะ ทุกคนอย่าตกใจหน้าสดนะคะ อย่าลืมทาคอด้วยนะ นะคะเฟิร์นก็ลง BB ครีมเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งคอและก็หน้านะคะเดี๋ยวต่อมาเราจะมาลงเป็นคอนซีลเลอร์ของ U Star กันเลยนะคะตัวนี้เขย่าก่อนนะเพราะเขาเป็นแบบคอนซีลเลอร์หัว cushion นะคะแล้วก็กด
God Himself puts
จากนั้นก็ tap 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 บริเวณใต้ตานะคะ
says, "Welcome home."
เฟิร์นเป็นคนที่รอยสิวเยอะมากเลยนะคะทุกคนเห็นแบบนี้ เยอะไม่เยอะก็ดูจากการที่แบบลงคอนซีลเลอร์บริเวณหน้าเลยนะ จากนั้นก็ค่อยๆ tap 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 นะคะ เฟิร์นก็ลงคอนซีลเลอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนต่อมาเฟิร์นก็จะมาลงแก้มเฟิร์นจะใช้ตัวนี้นะเป็นของ Maybelline นะคะเป็น Matte Ink อะไรก็ไม่รู้สักอย่างจำชื่อไม่ได้นะแล้วมันก็ลืมไปด้วยแล้วก็อ่านไม่ออกนะคะเดี๋ยวเราจะมาลงที่บริเวณแก้มเลยนะ อย่าลงเยอะนะคะทุกคนเมื่อกี้เฟิร์นลงนะเดี๋ยวมันจะแบบเข้มจัดจ้านเกินไปอ่ะ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ เกลี่ยเบาๆให้แก้มมีสีนะคะทุกคน ลงนิดนึง เข้มไปปะไม่ มือกล้องบอกว่าไม่เข้มนะคะทุกคนดูด้วยนะเข้ม โอเคก็แก้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาลงตาต่อเลยตาเนี่ยเพื่อจะใช้ตัวเดิมเลยนะคะลิปแท่งเดียวนี่ใช้ได้หลายแบบเลยนะคะทุกคน แล้วก็จะมาลงตามันจะได้แน่นๆกันน้ำนะคะ ลงสองที่นะ จากนั้นก็เกลี่ยใช้มือเกลี่ยนะคะ blend ไม่ทั่วแบบเปลือกตาเลยนะ ชอบเข้มน้อยเข้มมากก็เกลี่ยตามระดับมือเลยนะคะเกลี่ยเกลี่ยนานเกลี่ยแป๊บเดียวอะไรประมาณนั้นแล้วแต่จ้ะ เพื่อจะทำให้มันแบบส้มแบบเบลอนิดนึง คือถ้าใช้เป็นแบบ palette เนี่ยมันก็เป็นฝุ่นเนาะมันก็แบบตกร่องง่ายแล้วมันก็ละลายง่ายนะคะถ้าเป็นแบบพวกลิปมาทาตานี่มันก็จะแน่นไปอีกระดับนึง เท่ากันเนี่ย อ๋อตอนนี้ก็เท่ากันแล้วนะคะเป็นไงนะคะเฟิร์นก็จะมาลงแป้งเลยนี่เป็นแป้งพับของ Inuit นะคะที่เฟิร์นใช้บ่อยๆใช้ประจำเลยเฟิร์นก็จะแบบ tap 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 ทั่วใบหน้านะคะวันนี้ใช้พับนะเพราะว่าเราจะแน่นกันนะคะเราจะไม่ใส่ใสนะวันนี้ ค่อยๆ tap ไปเรื่อยๆนะคะ คือทุกคนจะชอบแบบเข้ามาถามนะคะว่าทำไมพี่เฟิร์นไม่เขียนคิ้วคะเวลาแต่งหน้าก็คือแบบคิ้วเฟิร์นมันค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะคะทุกคนแล้วยิ่งกันใหม่เนี่ยก็ยิ่งเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะเฟิร์นก็เลยเลือกที่จะไม่เขียนคิ้วเลยนะมันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะคิ้วค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย มาเราก็จะมาดัดขนตาปัดมาสคาร่านะคะตัวนี้ของ Maybelline เหมือนเดิมแล้วก็ของ Watsons เหมือนเดิมนะใช้บ่อยใช้แล้วใช้อีกก็จะดัดขนตาก่อนเลยนะคะ ค่อยๆดัดให้เขางอนนะก็จะบอกนะว่ามาสคาร่าของ Maybelline เนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นมากเวอร์นะคะตัวนี้เนี่ยราคา149 บาทนะแน่นมากเวอร์จำคำกันไว้นะคือแบบเขาโดนน้ำแล้วเขาก็ยังไม่หล่นไม่ตกร่องนะคะทุกคนเพราะเขาเหนียวมากถ้าเราไม่ใช้พวกน้ำยาล้างเมคอัพเนี่ยมันก็ไม่ออกนะคะหรือว่าใช้สบู่ฟอกฟองเยอะแล้วค่อยออกนะคือเขาแน่นจริงๆคือแบบใช้แล้วใช้อีกชอบมากนะคะ ก็ปัดขึ้นเลย แบบนี้ นะคะเฟิร์นก็จะมาปัดไฮไลท์ด้วยเจ้าตัวศรีจันทร์ตัวนี้นะคะนี่เขาก็จะมี blush แล้วก็ไฮไลท์สีไข่มุกยั่วๆนะเดี๋ยวเราจะมาปัดกันเลยจุดไฮไลท์ของเราเนี่ยเราจะไฮไลท์ตรงไหนบ้างก็ถูๆเคาะๆแล้วก็ปัดไปเลยนะคะ ทุกคนอย่าตกใจไฮไลท์ของเขานะเพราะว่ามันค่อนข้างจะหนักไปชูเลยค่อยๆปัดนะคะ ปัดเฉพาะจุดที่เราจะไฮไลท์นะคะทุกคนถ้าปัดข้างหน้านี่มันจะเหมือนลูกนิมิตนะคะ เสร็จแล้ว ก็จะทาลิป2ตัวนี้เลยนะคะเป็นของ AR กับของ Maybelline นะของ AR เนี่ยเป็นเบอร์02นะคะแล้วก็ของ Maybelline เนี่ยเป็นเบอร์135เฟิร์นก็จะทาของ Maybelline ก่อนเลยนะคะ ก็จะทาข้างในแล้วก็ค่อยๆไล่สีออกมานะ ของ Maybelline ก็จะได้ประมาณนี้นะคะจากนั้นเฟิร์นก็จะมาใช้ของ AR ต่อเลยก็จะ tap บริเวณข้างนอกนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคนี้
โอน้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักสมโอ โอนี่คงเป็นบักพร้าวน้ำหอม โอจังมานูนอองตองแท่โอคือเป็นตะมันยกร่องแทนนอ ปาดเลือดใจ โอคือมาไงเอาหายแท่โอเห็นแล้วอยากได้ คือสิเป็นตาไปคันเห็ดน้ำ น้ำยังล่ะ น้ำกะกะกะทิหูบ่ว่าอายนั้นมักคนดีหูบ่ว่าอายแพ้ความขาวจังสีแท้ดี เทิงขาละเทิงเงาเทิงใหญ่ลูกผู้ใดมาถือใจแท้นอ อันนั้นละมันละของแท้บอจากมูลพ่อหรือจากมูลแม เป็นหยังคือให้มาหลายแท้ ให้หลายจนหาจะใส่บ่ได้ เว้ามาแล้วเป็นตาอายเหลือใจจนเก็บ
เปียกแล้วสวยไงแต่คือเราเนี่ยเปียกแล้วตลกนะคะ ทุกคนตลกมากเลยตอนนี้เนี่ยถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เฟิร์นด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปนะ ก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ก็สำหรับสงกรานต์นี้ก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะคะ วันนี้เฟิร์นก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็บ๊ายบายค่ะ